อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับแม็กเองนะครับผมในช่องเฮียแม็กเอ็กซ์ล็อตนะครับผมท่านผู้ชมมา มาวันนี้ก็ขอกลับมาจัดเกมอ่าตำนานแห่งเพอร์ซีอุสกันหน่อยนะทุกคนนะ เป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะหรือว่าไม่ใหม่แล้ววะหรือว่าใหม่วะใหม่แหละทุกคนมันก็เพิ่งจะเพิ่งจะมานะเพราะว่า พี จี ก็ขยันลงเกมเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูตารางการจ่ายกันก่อนนะทุกคนนะ ก็เรียงจากซ้ายไปขวา มี Y ตัวเริ่มเทิมเท่าบ้านนะทุกคนนะ อ่ะสัญลักษณ์ scatter เป็นอย่างนี้นะทุกคน สัญลักษณ์ Y ก็เป็นอย่างนี้ อ๋อ ตัวแพงสุดเป็นตัวกัปปะแล้วกันนะทุกคน เรียกขอว่าเรียกว่ากัปปะ มีม้า มี A K Q J นะทุกคนนะ scatter สี่ตัวเข้า free game นะทุกคน เรียงจากซ้ายไปขวานะ โอเค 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 ว่าดูวันนี้ว่าจะเป็นปื้มหรือเปล่านะทุกคน มา มากกระทุน ห้าพันเก้าร้อยหกสิบหนึ่ง นะทุกคน จัดไป สามสิบหมุน ชาดาดาดา ชาดาดาดา ชาดาดาชาดาอ่าฮะตัวคูณ ตัวคูณ ตัวคูณทุกคน ตัวคูณมันจะแปะอยู่ที่ตัว ตัวนี่นะครับผม ตัวจ่ายนะทุกคนนะ ถ้ามันแตกก็จะเป็นตัวคูณนะทุกคน อย่างเช่นนี้ก็คูณสามไปดิเพื่อน เออ ขึ้นไปอยู่บนหัว จัดไปแม่งโอ้โห แม่งไม่ไหลต่อวะเพื่อน ไอ้ยา คูณเก้าทุกคน คูณเก้านะ ทุนคูณเก้า ไปกันต่อว่าทุนหัว อ่ามาดูกันว่าวันนี้เราเราจะเป็นปื้มกันหรือเปล่านะทุกคนนะ วันนี้เฮียมวันนี้แม็กจะเป็นปื้มหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน <coughs> ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ว่า มันค่อนข้างจะเข้า free game ยากสักนิดนึงนะ ก็ กับผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าที่เข้ามาเล่นใน ในช็อตนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะทุกคน มา <coughs> แต่ยังไงก็จะขอลงนะทุกคนนะ ขอลองพิสูจน์ดู ถือว่าถือว่าผมเป็นนักพิสูจน์ทุกๆเกมก็แล้วกันนะทุกคน จัดไปเพื่อน เออหอ เอาไป ตึงตังเออ ดอกที่ห้านะทุกคน เอา โอเคผมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมเลยนะทุกคนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะทุกคนนะ ยังไงก็กดดูแล้วยังไงก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะทุกคนนะ กดกดติดตามให้หน่อยนะ เป็นช่องเล็กช่องใหม่ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเลยนะทุกคน ยังไงก็ขอกำลังใจสักนิดนึงนะทุกคนนะ กดติดตามให้ผมนิดเดียวนะทุกคน แค่กดคลิกให้ผมนิดเดียวนะ แล้วผมจะมาลงเกมแล้วพิสูจน์เกมให้ทุกคนดูนะทุกคนนะ จัดไป ทุนผมเยอะทุกคน ยังไงก็จะมาลงให้ทุกคนดูทุกๆวันเลยแล้วกันนะ จัดไปเพื่อน อ๋อ เหมือนจะยังเท่าทุนอยู่นะทุกคนตอนนี้ ก็จุดเด่นของเกมนี้นะทุกคนนะ คือ บางทีถ้ามันมีตัวใหญ่แต่มาเริ่มเทิมโอ้โหตัวใหญ่แต่มาเริ่มเทิมมาแล้วทุกคน ก็ไม่จำเป็นต้องมารอลุ้นนะว่ามันจะมีตัวต่อหรือเปล่านะ ถ้ามันมีตัวใหญ่แบบเมื่อกี้นะโอ้โหมันก็เหมือนว่ามีสามช่องนะนะทุกคนอุ้ยจะล้างหน้ากระดานไปดิโอ้โหคูณสิบสองทุกคน ล้างหน้ากระดานไปดิล้างหน้ากระดานไปร้อยสี่สิบหกทุกคนดอกนี้ ล้างหน้ากระดานนะทุกคนล้างหน้ากระดานไปแล้ว เอาเคด้วยตัวเท่าบ้านทุกคนเคด้วยตัวเท่าบ้านโอ้โห จัดไป เคด้วยตัวเท่าบ้านทุกคนขอปรับเบ็ดสู้เลยแล้วกันนะ มา ถามถามผมบางคนอาจจะมีคนถามผมนะว่าทำไมเล่นเบ็ดน้อยจัง <coughs> ก็ทุนมันมีจำนวนจำกัดนะทุกคน แต่ยังไงก็จะได้ดูกันแบบว่าเต็มอิ่มหนำสำราญแน่นอนทุกคน อืม เดี๋ยวผมจะไปหาทุนมาให้ทุกเล่นให้ทุกคนดูเยอะๆเลยนะ แตกเยอะแตกน้อยไงก็จะลงให้ทุกคนดูนะ อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันว่าเกมนี้มันแตกได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ มันเป็นแต้มใหม่ยุทธใหม่นะทุกคน เอาค้างเฉยเลย แตกปะเนี่ยค้างแบบเนี้ยค้างแบบนี้ต้องแตกแล้วทุกคน <coughs> ต้องแตกแน่นอนทุกคนต้องอ้าวโอ้โหเครือข่ายไม่ว่างเน็ตหลุดทุกคนรอสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนรอสักแป๊บหนึ่งนะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ปลื้มเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ปลื้มเลยนะ เฮ้ย ยาวไปแล้วเพื่อนโอ้โห ยาวไปแล้วยาวไปแล้วเพื่อนยาวเกินไปแล้วตอนนี้ยาวเกินไปแล้วเพื่อน อ้าว เฮ้ย ค้างทุกคนเอ้าค้าง ค้างที่แปลว่าแตกใช่ไหมเนี่ย อ้าวค้างอีกแล้ว ค้างอีกแล้วโอ้โหมึงเอ้ยทำไมทำกับกูได้อย่างนี้วะอินเทอร์เน็ต แม่งเอ้ยเปลี่ยนย้ายค่าย้ายสัญญาณดีกว่ามั้งเนี่ยทุกคน อ้าว การที่มันแตกแปลว่ามันจะ แตกไอ้ไม่ใช่การที่มันค้างแปลว่ามันจะแตกโอ้โหอย่าพูดผิดนะผมขอประทานโทษด้วยนะทุกคนนะ เป็นอย่างนี้ก็ไม่ปลื้มเลยนะอินเทอร์เน็ตเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนอินเทอร์เน็ตแล้วนะทุกคน ถ้ามันเป็นอย่างนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันต้องเปลี่ยนนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะดูไม่สนุกนะ มาจัดไปเพื่อน อ้าวค้างอีกแล้วโอ้โหผมน่าเบื่อเน็ตผมเป็นนี้ก็ไม่ปลื้มเลยนะเน็ตเนี่ยโอ้โหเป็นอย่างนี้ไม่ปลื้มจริงๆนะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเน็ต โอ้โห free game ก็ไม่เข้าเน็ตก็ช้านะทุกคน แม่งเอ้ย เป็นอย่างนี้จะให้ปลื้มได้ไงเนี่ย โอ้โห อุ้ย scatter เข้าห้าตัวอย่างนี้เป็นปลื้มเลยทุกคนเข้า free game แล้วเรียบร้อยนะครับผม มา ขอมาดูทีเด็ดของเกมนี้หน่อยทุกคน อ้าวโห จัดไปเพื่อนเคแถวแรกเคด้วยแถวแรกโอ้โหเคด้วยแถวแรกไม่ลง โอ้โห เอาตัวคูณบวกเพิ่มนะทุกคนนะ scatter คือฟรีเกมนี้ตัวคูณถ้ามันแปะมาด้วยกับตัวตัวแตกอ่ะคือตัวคูณจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อ๋อ อ๋อนี่แหละกับสิ่งที่กูรอคอยมานานเน็ตค้างตั้งนานแต่แม่งไม่แตะเอ้ยคูคูณคูณสิบหกไปแล้วทุกคน คูณสิบหกไปแล้วยังเหลืออีกห้าหมุนนะทุกคนนะ ยังเหลืออีกห้าหมุนโอ้โหคูณเพิ่มอีกเป็นยี่เอ้ยเป็นสิบเก้าทุกคนมา มีลุ้นแหละสี่รอบเนี่ยมีลุ้นแหละ จัดไปเพื่อนคูณสิบเก้าอุ้ยคูณยี่สิบห้าไปแล้วตอนนี้ จึ๊บอุ้ยอุ้ยเจเข้าทุกคนอุ้ยหมื่นหนึ่ง เอ้ย เอ้ย เป็นปื้มไปดิทุกคนตอนนี้คือเป็นปื้มแน่นอนจริงๆโอ้โห เจออย่างนี้ผมขอไปตัวไปถอนก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โห เงินรางวัลไม่กาทุกคนเมื่อกี้น่าจะหมื่นกว่านะทุกคน น่าจะหมื่นกว่าทุกคน เออ ไอ้ยา เป็นอย่างนี้พี่ก็เป็นปื้มดิน้องเอ้ย โอ้โหเงินรางวัล super mega หมื่นสามทุกคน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 แม็กเป็นปื้มนะทุกคนนะตอนนี้เจออย่างนี้แม็กเป็นปื้มนะเหลืออีกสามรอบคูณยี่สิบเก้าก็มานะทุกคน อ้ย ยังเหลืออีกสองรอบนะทุกคนโอ้โหแม่งแตกแม่งแตกอย่างนี้นี่เองทุกคนแม่งแตกอย่างนี้นี่เองโอ้โหคูณยี่สิบเก้าทุกคน เจ๋งว่ะเกมนี้ จบไปที่หมื่นสามสามร้อยแปดสิบห้านะผมโอ้โหเจออย่างนี้ผมก็ต้องถอนอีกครับผมไม่ไปต่อนะไม่ไปต่อนะขอบอกไว้เลยขอบอกไว้เลยว่าไม่ไปต่อนะโอ้โห อ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะผมกดติดตามกดกระดิ่งให้ให้กันด้วยนะทุกคนนะอย่าลืมนะกดให้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างไปเลยนะทุกคน